สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับมุกอีกแล้วนะ วันนี้มุกอยู่ที่ไหนวะที่ไหนที่ไหนที่ไหน ที่ไหนที่ไหนให้ทาย ดูฝรั่งเยอะด้วย มากับลูกสาว น้องอะไรนะ ชื่อน้องอะไรนะ ชื่อน้องอะไรนะคะ น้องอะไร เจนนี่หรือเปล่า เจนนี่หรือเปล่า เล่น วันนี้ไม่ได้มารีวิวจัดฟันนะ วันนี้มาเที่ยวมาเที่ยวกันมาเที่ยวเนาะตามภาษาครอบครัว เอา เที่ยวเปล่า เที่ยวเปล่า ลมเย็นมากเลย ที่จริงปกติก็มาบ่อยอยู่แล้วนะ แต่พอดีวันนี้ทะเลสวยมากเลยเลยอัดคลิปมาให้ดูกันเนาะ นี่ดูนี่ดูนี่สวยไหมสวยไหมไปแล้วไปแล้ว มาเลย นะครับดูฝั่ง รอบ นี่นะคะก็เราก็มาเล่น อันนี้เรียกว่าอะไรไม่รู้อะ เรียกว่าอะไร ใครรู้บอกในคอมเมนต์หน่อยเนาะพอดีงง สวยปะลมแรงมากเลย ตรงนี้ดูน้ำ มีน้ำด้วย เดี๋ยวอัดคลิปไปอัดคลิปมาลืมว่า ไหนสวยเลยเนี่ยเคยหามารอบนึง เจน พูดอะไรอ่ะพูดอะไร วันนี้เราอยู่ที่ไหน นี่อยู่ที่ไหน เขาเรียกว่าอะไร ทะเลหรือเปล่า เขาเรียกว่าทะเลหรือเปล่าลูก ทะเลหรือเปล่า ทะเล มาครั้งแรกมาหลายรอบ พูดอะไรอ่ะ ลมแรงมากเลยจะได้ยินเสียงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ได้ยินหรือเปล่าฮัลโหลได้ยินเปล่าฮัลโหล พูดอะไร เจนไปไหน เจน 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 เว หรอหรอ หรอ จะปรับเป็นกล้องหน้าทำไม่ได้เลยทำไม่เป็นหรือยังไงก็ เดี๋ยวเก็บภาพไว้ชื่อ จะเดินไปไหนเนี่ยไม่รู้จะเดินยังไงเนี่ย คือเดินไปด้วยแล้วแบบ ลงทะเล นึกว่าจะลงทะเล ยิ้มสวยๆ ดิ ยิ้มสวยๆ สวยๆ ก่อน เร็ว ยิ้มสวยๆ ก่อนเร็ว เจน เจน สวยๆ เร็ว อ้าว สวย เจน หันหน้ามาหน่อยเร็ว เจน เจน อ๋อ ทะเลสวยมากเลยอะ ไปดีกว่า บ๊ายบาย